สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่แมคโครนะคะ เรามาหาถั่วแดงบดเพื่อไปทำไดฟูกุนะคะ วันนี้เราจะทำไดฟูกุให้ดูกันนะคะ แล้วก็มีจะมาซื้อก็คือแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าแป้งมันนะคะ ส่วนผสม นี่กำลังตามหาอยู่ค่ะ เป็นถั่วแดงนะคะ เราก็จะมาหาถั่วแดงบด
มึงอันนี้
กี่บาทอะ
นี่ครับ
นี่ค่ะถั่วแดงอาชิซึกิญี่ปุ่น
อันนี้มันเป็นของดีเกินนะครับ โล
อันนี้กี่บาท
80
อันนี้ 80 บาท
เราต้องล้างก่อนนะครับ
<laughs> เราจะหาของถูกและดีนะคะทุกคน
นี่ไงเดี๋ยวดิ
เท่าไหร่49 บาทนะคะทุกคน อันนี้โอเคเลยสำหรับไว้กินเองนะคะ ก็คือ49 บาทก็ได้เยอะอยู่นะคะ
เยอะอยู่
500 กรัมค่ะทุกคนนี่เราก็จะไปหาแป้งนะคะ
ตอนนี้เราก็จะไปซื้อ
แป้งค่ะ
แป้งข้าวเหนียวนะครับ พนักงานบอกว่าอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูนะคะ เราดูติดตามไดฟุกุคนตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่ถึงที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มทำไดฟุกุกันแล้วนะคะ นี่ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ เนย เฮ้ยอุ้ยเยอะเกิน เอาขึ้นมา นี่นะคะ เราก็ใส่เนยลงไปเพื่อผัดให้มันหอมๆก่อนนะคะ เล็กน้อยค่ะ นิดเดียวพอไหมอ่ะ
เออ นี่แหละ
เยอะเกิน
เท่านี้แหละ
นี่ค่ะ เราก็จะผัดให้มันหอมนะคะ แล้วก็จะค่อยใส่ ถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงกวนที่ซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะ นี่นะคะใส่แบบนี้
เฮ้ยเจอโลโก้หน่อยสิเนี่ยแบบนี้นะครับเผื่อทุกคนไปหาซื้อตามนะครับที่แมคโคร
นี่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือราคา49 บาทเองนะคะ คือ500 กรัมค่ะ
ถือว่าคุ้มมากนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกวนเองนะครับ
นี่เราก็พอผัดเนยเสร็จนะคะ เราก็จะผัดถั่วแดงต่อเลยค่ะ หมดเลยนะคะ พอเราใช้เยอะ เราก็ซื้อสตรอเบอรี่เตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสตรอเบอรี่กันดีกว่า ผัดอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก็ผัดจนแห้งนะคะรอให้มันแห้ง แล้วก็ค่อยพักไว้กี่นาทีวะ
จนกว่ามันจะเย็น
จนกว่ามันจะเย็นนะคะ แล้วค่อยเอาไปห่อได้นะคะ นี่คือสตรอเบอรี่ที่เราซื้อมา100 เดียวนะคะ ทุกคน ได้20 ลูกนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย คุ้มมาก ตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่แป้งมัน ลงไปค่ะกะเอานะคะ ตามที่สตรอเบอรี่เรามีนะคะ ใส่อีก
200 กรัมได้แล้ว
เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าแป้งจะแบบ ไม่ติดกระทะหรือว่าร่อนได้ง่ายนะคะ นี่นะคนไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันจนสุกนะคะแล้วก็ค่อยยกขึ้นไปพักไว้นะคะ แล้วพอผัดเสร็จนะคะ
อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะครับประมาณ200 กรัมนะครับ
ข้าวเหนียวแล้วก็เทประมาณ 200 แล้วก็แป้งข้าวโพด
ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ
ประมาณ 50 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อีก
นิดนึงนะ
นิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะลงไป พอประมาณความหวานที่เราต้องการนะคะแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
โยนะครับ
นี่นะคะแล้วก็จะเป็นเหนียวเหนียวแบบนี้เลย
ประสบการณ์ดีมากๆนะครับ
แต่หน้าตาก็ไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือเท่าไหร่
เนืดเนืด
ดูนะฮะ
อันนี้นะคะมันก็ผัดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยเหนียวเหนียวอะร้อนร้อน
เนี่ยนะ
เหนียวนุ่มๆประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะแกะสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ
เล็บยาว
แกะตรงหัวมันนะคะโอเคก้านมันออก ค่ะแค่นี้แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะเอาไปห่อกัน นี่สวยๆเลยค่ะแล้วก็รอถั่วแดงแห้งแล้วเราก็จะปั้นห่อด้วยสตรอเบอรี่นะคะทำแบบนี้ เบะๆไว้ก่อนนะคะ ขี้ค่ะขี้ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ค่ะ
คลี่คลี่
นี่แล้วก็จะเอาสตรอเบอรี่มาห่อแบบนี้นะคะ
ตั้ง
ตั้ง
นี่
ก็ห่อค่ะ น้อยไปไหม แม่ไม่คุมค่ะ
คุ้ม
ไหน
ได้อยู่
อีกสักนิดไหม นี่น่ากินจังเลย
เอาอีกเอาอีก
คนห่อไม่ค่อยชำนาญนะคะเดี๋ยว <laughs> นี่เอาอีกนิดนึง
กูอยากจะบอกว่าแป้ง
นี่ก่อนจะปั้นนะคะเราก็ล้างมือแล้วนะคะเรียบร้อยนี้ก็ช่วยกันปั้นนะคะ ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนลูกก็จะประมาณนี้เลยน่ากินมาก ดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาดูตอนเสร็จนะคะขอตัวไปปั้นแป๊บนึง อันนี้นะคะเราก็จะห่อแป้งด้วยไดฟูกุนะคะ นี่ไดฟูกุของเรา
น้องลูกเล็ก
นี่เราก็จะห่อเลยนะคะตั้งไหมอ่ะ แบบตั้งอ่ะ เราก็จะห่อขึ้นไปแบบนี้นะคะ
ผมไปนะฮะทำไมพี่ต้องเกี่ยวกาดคะ
นี่ คุณมิ้นนะคะห่อนะคะ
อยากกินนะ
จะสวยไหมคะดูตามหน้านะ
อีสัตว์กวนส้นตีน
อุ้ยพูดหยาบอะค่ะพี่ ช่องนี้ไม่มีการพูดหยาบนะคะ
หรอ
สวยอยู่นะ
สวยอยู่
โอ้โหทรงอะไร
แป้งมันเยอะไป
เสียงดังทำไมวะ
มันต้องแป้งบางๆนี่
ไหน นี่ค่ะของคุณมิ้นก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ
ทำกินได้นะ แต่ทำขายไม่ได้
โอ้โห ทรงกุหลาบก็มาจ้า ทรงนี้นะคะได้ผูกก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทำกินกันเองนะคะไม่ซีค่ะไม่ซีนี่หอยมิ้นดูมันได้ ผ่าแล้วก็จะมาผ่าเลยผ่าแบบแนวตั้งไง แบบนั้นผ่าแบบแนวตั้งนะคะ อ๋อ